ความรู้ทฤษฎีการขับรถ เครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ 2 ป้ายห้ามเข้า ห้ามมิให้รถทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถยนต์ ห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์ ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถยนต์สามล้อ ห้ามรถยนต์สามล้อผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถจักรยานยนต์ ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตร ห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตรทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามเข้า ห้ามมิให้รถทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถบรรทุก ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถพ่วง ห้ามรถพ่วงหรือรถกึ่งพ่วงทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถสามล้อ ห้ามรถสามล้อเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามล้อเลื่อนรถเข็น ห้ามล้อเลื่อนลากเข็นผ่านไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถแทรกเตอร์ ห้ามรถแทรกเตอร์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย อันนี้ก็คือความรู้ทฤษฎีการขับรถเครื่องหมายจราจรประเภทป้ายบังคับ 2 ค่ะ